สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแชร์ความรู้ network ถ้าหากใครไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ก็สามารถกด subscribe ด้านล่างนี้เลยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราพูดถึง เกี่ยวกับภาษา C นะครับแล้วก็การติดตั้งโปรแกรม แล้วก็ต่างๆนะครับที่ผมได้พูดถึงเมื่อคลิปที่แล้ว ส่วนคลิปนี้จะเป็นการรันโปรแกรมครั้งแรกนะครับ แล้วก็อธิบายโค้ดว่ามันคืออะไรส่วนต่างๆมันคืออะไรนะครับ โอเค เรามา เข้าโปรแกรมกันเลย ก็คือโปรแกรมนี้นะ คราวนี้ก็สร้าง source code นะครับ ก็คือตรงนี้ source file นี่แหละครับ Ctrl N ตรงนี้ก็ได้ ต่อมาพิมพ์ตามผมเลยนะครับ อย่างแรกเราต้อง include เข้ามาก่อนนะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ .h เนี่ยเป็นตรงนี้ผมจะสาธิตวิธีการจำนะครับ std เนี่ยมันย่อมาจาก standard นะครับ io เนี่ยก็ย่อมาจาก input แล้วก็ output นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆลองหัดจำดูนะครับ ตรงส่วนนี้ ทีนี้ต่อไปก็เป็นการเขียน main หลักเนาะ เขียนว่า main เลยครับ main เนี่ยคุ้นๆไหมครับ ตรงแบบเนี้ยมันคือฟังก์ชันนะครับ จำไว้เลยนะครับว่า main เนี่ยเป็นฟังก์ชันหลักของภาษา C ทีนี้ผมจะเขียนคำว่า print f print แล้วก็มี f print f แล้วก็ hello world แล้วก็อย่าลืมนะครับ semicolon แล้วผมจะเขียนอีกคำว่า print f hello c อย่างเงี้ยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ลองกด save ก่อน Ctrl S ก็ได้นะครับ save หรือจะทำนี้ก็ได้ Ctrl แล้วก็เนี่ยครับ Ctrl S หรือตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ save เป็นชื่อเดียวกันนี่แหละ เอาละครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะอธิบายนะครับว่าไอ้ include เนี่ยทำไมต้อง include เข้ามาภาษา Python ที่ผมได้ทำขึ้นเนี่ยทำไมมันไม่ได้ include เข้ามา บางคนก็สงสัยนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับคำว่า include ตรงเนี้ยมันเป็นการเรียก directory file นะครับ หรือจะพูดว่าตรงนี้คือไฟล์ส่วนหัวแล้วกันเป็นส่วนหัวเป็น head นะครับ เป็นโครงสร้างจำได้ปะจำโครงสร้างได้ไหมครับ ตรงนี้เป็น head แล้วส่วนหัวเนี่ยมันทำหน้าที่ include แปลว่าการดึงนะครับ การดึงเข้ามา การรวมอยู่ที่ พูดง่ายๆคือการดึงไอ้ directory standard io เนี่ยเข้ามา แล้ว standard io เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรที่จำเป็น ตรงนี้นะครับก็มีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับที่อยู่ใน standard io อย่างเช่น printf เนี่ยครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ printf เนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ใน standard io ของเราเนี่ยนี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องใช้ include เข้ามา โอเคครับ เดี๋ยวลองรันก่อนนะครับ กด F11 เลยครับ เนี่ยครับ พอรันแล้วมันจะได้คำสั่งนี้นะครับ hello world แล้วก็ hello c ติดกัน แต่ทำยังไงล่ะ ถ้าไม่อยากให้มันติดกัน ใช้อย่างนี้เลยครับ backslash เห็นไหมครับ backslash แล้วก็ n นะครับคำสั่ง backslash n จะเหมือนกับการ enter นะครับ เป็นคำสั่ง enter เดี๋ยวลองรันอีกทีนะครับ ลองรันเลยครับ F11 หรือ compile and run ก็ได้เนี่ยครับ ก็จะได้มันก็จะเว้นบรรทัดให้เรา เขาเรียกว่า enter ให้เรา เนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คราวนี้มีอีกคำสั่งหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือเขาเรียกว่าการคอมเมนต์ การคอมเมนต์บรรทัดเดียวนะครับ มันมีคอมเมนต์ได้หลายหลายแบบนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนคอมเมนต์บรรทัดเดียวคำว่าคอมเมนต์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าการพัฒนาโปรแกรมภาษา C พวก programming ต่างๆเนี่ยจะชอบเขียน ก็อย่างเช่นตรงนี้นะ คอมเมนต์เนี่ยมันดียังไง มันจะเป็นการอธิบายโปรแกรม ก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ภาษา C ผมจะอธิบาย เดี๋ยวผมเขียนมั่วๆเลยก็ได้อะผมเขียนมั่วๆ ตรงนี้เป็นคำอธิบายของผมนะ เดี๋ยวก็ลองรันดู เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าคำอธิบายอ่ะมันจะไม่รันออกมาให้เราดู เนี่ยครับสังเกตดู เห็นไหมคำอธิบายตรงเนี้ยมันไม่ได้รันออกมาให้เราดูเลยนะ เนี่ยครับ เป็นเหตุผลว่าส่วนใหญ่เราไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นแบบในบริษัทต่างๆเนี่ย ถ้าเป็น programming นะ โปรแกรมเมอร์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะคอมเมนต์ให้ user อ่านได้ แล้วก็คนพัฒนาก็จะพัฒนาไฟล์นี้ต่อได้ง่ายครับ นึกภาพออกว่าเออ แล้วก็มีคอมเมนต์อีกแบบนึง เป็นคอมเมนต์หลายบรรทัด เมื่อกี้ขีดอย่างเงี้ยเป็นคอมเมนต์บรรทัดเดียวนะครับ เนี่ยตรงนี้ไม่ใช่คอมเมนต์แล้วนะ เป็นคอมเมนต์บรรทัดเดียว แต่ถ้าเราอยากคอมเมนต์หลายบรรทัดจะใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็มี star ก็คือมีดาว แล้วก็คอมเมนต์เลยครับ เอาบรรทัดกี่บรรทัดก็ได้ แล้วเวลาจะปิดคอมเมนต์ก็ต้อง star แล้วก็ปิด เนี่ยครับ ตรงนี้คือคอมเมนต์หลายบรรทัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น trick เล็กๆนะครับ ก็ควรจำไว้ก็ดีนะครับ ถ้าหากใครต้องการที่จะไปสอบอะไรก็จำไว้ก็ดี แล้วก็ลองรันดูครับ เดี๋ยวกด save ก่อนนะ save แล้วก็ลองรันดู F11 ครับ เนี่ยครับ คอมเมนต์ก็จะไม่ออกมา โอเคครับ คลิปนี้มันก็เป็น trick เล็ก ๆ แล้วก็เป็นคำสั่งง่ายๆ ให้เพื่อนๆลองเขียนดูนะครับ เป็นการอธิบายให้เข้าใจนะครับ ผมเน้นนะครับว่าต้องเข้าใจ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับ ผมครับ สวัสดีครับ